เปิ้ลรถเนี่ย ว่าแม่นตูดเปียกมาแล้วเนี่ย เองไปเสียบเสียงซีคอหวยจะขาวอ่ะ มันมีมันกับมันโอ้ยบัวคืองามแต่ว่า บรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากค่ะ ขี่รถนั่งรถรับลมชมวิวรอบบึงละหานนา บรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากเลยนะคะ อากาศเย็นสบายสูดอากาศเต็มปอดถ่ายลมออกมาสดชื่นมากค่ะ นะ มองว่าเห็นดอกข้างหน้าก็เป็นภูเขาเป็นหมอกงามงามเด้อพี่น้อง น้ำหนองละหานกันกำลังเข้ามาหลายแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าก็เกิดฝนตกหนักน้ำซีกับมามันก็ สิกันน้ำก็สิไหลท่วมเข้ามาในบึงละหานนี่เนาะจ้ะพี่น้องน้ำหลายคักปีนี้ พื้นที่ต่ำกับน้ำท่วมพื้นที่สูงก็รอดไปเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหม่องเครื่องสูบน้ำเนาะจ้า บรรยากาศรับลมชมวิวรอบบึงละหานนายามสาวๆน้ำทัดดาวด้วยจ้ะพี่น้องหลังจากก็ได้ออกบ้านหลายมือเนาะฝนตกเมื่อนี้ก็ถือโอกาสมาขับรถ พาชมบรรยากาศรอบบึงยามสาวๆนี่แหละจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยหมาสกอยมันจะไล่กัดเรา น้ำในบึงหลายหลายพี่น้อง
นี่ตัวเหี้ย
ไหน
นั่นไงลอย
ว้ายตัวอะไรเอ่ยลอยนะ มันคือมันลอยยั่วยวนแท้ ตัววรนุชนะคะ คนมันว่าย่านคนเลยเด้ ลายเนาะ
มันลอยกลับมา
ฮะ
กูอะ
เดี๋ยวซูมก่อน
ลอยกลับมา
เออ มันบ่กลัวคนเลยเด้อนะ ตัววรนุชค่ะ ปะ
แม่นไปกินเป็ดกินไก่เขาเบิดระบุ
นี่แหละมันก็จิมันจอบกินเป็ดกินไก่อยู่นี่แหละ บรรยากาศดีมาก
ป้าตาบัวบ้านเนี่ย
ฮะ
เดียวของตา
เออ แต่ว่ามันบ่มีดอกเลยนะ ควายกินหญ้าค่ะ เอาน้องวัวไม่ดีค่ะ จังซี่ล่ะจ้าพี่น้องน้ำท่วมบ่มีหม่องเลี้ยงเนาะก็สิขึ้นมาอยู่น้ำรอบขอบหนองจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าหม่องสูงนี่ล่ะเนาะจ้าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่ก็สิเป็นป่าบัวนาเขาเนาะจ้า ที่ทัดดาวเคยมาเฮ็ดนากับพ่อกับแม่เนาะจ้าพี่น้องจ้าฝั่งบ้านแก้งนี่เองจ้าแก้งสนามนางจ้าวิวต้นตาลข้างหน้าค่ะ บรรยากาศสวยงามมีนกบิน ธรรมชาติยามเช้าๆสดชื่นสดชื่นพี่น้องเอ้ย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะเที่ยวได้ด้วยจ้ายามเช้าๆแห่งหน้าฝนแห่งบรรยากาศดีจ้าพี่น้องจ้า อากาศเย็นสบายยามแลงๆก็มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินเนาะจ้า ป่าบัวป่าดีงามค่ะ ป่าบัวสวยมากค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักมีผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า